ยูเครนยิงขีปนาวุธข้ามแดนไปใส่รัสเซีย เท่ากับว่ารัสเซียโดนคุกคาม รัสเซียเป็นสมาชิกถาวร ยู เอ็น เมื่อโดนรุกราน ประเทศอื่นจะส่งทหารร่วมปฏิบัติการรบได้ แล้วทำไมสหรัฐไม่ไปช่วยรัสเซีย กลับไปช่วยยูเครนแทน คำตอบไม่ใช่สหรัฐขิวขี้หน้ารัสเซีย แต่เป็นเพราะตอนสมัยสหภาพโซเวียต ยูเครนเคยมีนิวเคลียร์ครอบครอง แต่สหรัฐสั่งให้ปลดนิวเคลียร์ หากอยากเข้าร่วมสหภาพยุโรปหรือ อี ยู ยูเครนต้องไม่มีนิวเคลียร์ ซึ่งในตอนนั้นสหรัฐรับประกันว่าจะช่วยปกป้องดินแดนยูเครนเมื่อถูกรุกราน แต่ต้องปลดอาวุธนิวเคลียร์ออกจากยูเครน ดังนั้นรัสเซียมารุกรานดินแดนยูเครนก่อน สหรัฐจึงต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับยูเครน แล้วสหรัฐมาช่วยยูเครนแบบนี้ไม่ผิดข้อตกลงในสัญญาของสมาชิกถาวร ยู เอ็น เหรอ ไหนบอกว่าจะไม่รบกันเองไง ซึ่งในที่นี้รัสเซียเป็นฝ่ายเข้ามารุกรานยูเครนก่อน ซึ่งไม่สมเหตุสมผลว่าตนเองโดนรุกรานหรือโดนรังแกจากยูเครน เพราะมารุกรานเขาการโดนสวนคืนเป็นสิ่งที่ต้องเจออยู่แล้ว และอาวุธที่ยิงไปในดินแดนรัสเซียก็ไม่ใช่อาวุธจากสหรัฐ เป็นโดรนทิ้งระเบิดที่ผลิตเองในยูเครน การที่ตนเองถูกรุกรานแล้วมีการปกป้องตนเองเป็นสิ่งที่ประเทศยูเครนทำได้อย่างชอบธรรม